เปิดบ้านเอ๋ ไพโรจน์หวั่นล้มละลาย ขอคนไทยทั้งประเทศช่วย หวั่นล้มละลาย ขอคนไทยทั้งประเทศช่วย เปิดบ้านเอ๋ ไพโรจน์ เคลียร์เรียก สี่สิบเจ็ด ล้าน ห้ามภรรยาเก่าเข้าบ้าน โพสต์คลิปวิดีโอเอ๋ ไพโรจน์สังวรีบุตร นักแสดงมากฝีมือ และเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องดังกล่าว ได้กล่าววิงวอนขอความช่วยเหลือทั้งทางโรงภาพยนตร์ในการจัดรอบฉายให้มากขึ้น และเชิญชวนให้ไปชมภาพยนตร์เรื่องดังกล่าว กล่าวว่าช่วยผมด้วยนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นผมล้มละลายแน่ และกล่าวต่อว่าเมื่อคืนนี้ผมได้รับแจ้งจากเมเจอร์ว่าจะเพิ่มโรงให้ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเพิ่มให้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าจะครอบคลุมพื้นที่ใดบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมไม่รู้ว่ามันจะตอบโจทย์ตามที่ร้องขอไปไหม ก็คืออยากให้มาเป็นรอบเช้า รอบเที่ยง บ่ายโมง อย่างนี้มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เขาทำงาน เขาดูไม่ได้เลย อย่างที่เขานำเสนอ หรือนัดกับพ่อแม่ที่เขาไม่สามารถไปได้ เพราะฉะนั้นผมอยากจะวิงวอนทุกคนช่วยผมหน่อย ช่วยดูหน่อยว่าพื้นที่ที่อยู่ใกล้คุณมีโรงไหนบ้าง ที่เขานำกลับเข้ามา แล้วถ้ามีบอกให้เขาช่วยกระจายข่าวบอกผมหน่อย บอกหน่อยว่าถ้าจะดูให้รีบไปดู ถ้าอย่างนั้นจะเข้าข่ายว่าก็เปิดให้ดูแล้วก็ไม่มีคนดู แต่แน่นอนครับ เขาเปิดโรงให้ แต่ว่าคนไม่รู้ว่าเปิด ก็แน่นอนว่าจะไปดูไม่ได้ภาพยนตร์เรื่องอลวนห้าที่ลงทุนกว่า สามสิบ ล้าน เคยมีข่าวคราวเรื่องปมภรรยาเก่า กชวรรณ ปิ่นจุฑานนท์ ภรรยาคนแรกผู้เป็นแม่ของทายาททั้งสามนั้น โดยบุตรคนเล็กน้องพีทรวิกร สังวรีบุตร ได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อว่า เอ๋ ไพโรจน์สังวรีบุตร ผู้เป็นพ่อ ถอนชื่อแม่ผู้ให้กำเนิดออกจากบ้านพักที่จังหวัดกาญจนบุรี หลังจากที่แยกทางกัน อีกทั้งยังไม่อนุญาตให้อดีตภรรยาและทายาททั้งสามเข้าบ้าน เอ๋ ไพโรจน์สังวรีบุตรจะออกมาชี้แจงในมุมของตัวเองไว้ว่า คือแต่เดิมเมื่อก่อนแต่งงานอยู่ด้วยกัน เราเป็นเจ้าบ้านอยู่ทางกรุงเทพ สร้างบ้านกี่หลัง เราก็ต้องเอาคนอื่นไปใส่ชื่อไว้ แล้วบ้านที่กาญจนบุรี ผมเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นครับ แต่ภรรยาเก่าเขาเป็นเจ้าบ้าน เพียงแต่ที่ผมดำเนินเรื่องไป เพียงเพราะผมอยากได้สิทธิ์คืน แน่นอนเราเป็นเจ้าของบ้านจะเอาตัวเราเองไปเป็นเจ้าบ้านจริงๆ แล้วโดยหลักการเขาจะต้องย้ายเข้าทะเบียนบ้านกลาง เราก็ไม่ได้ทำขนาดนั้นนะ แค่เข้าไปเป็นเจ้าบ้านแล้วให้ภรรยาเก่า แม่ของน้องๆทั้งสามเขาเป็นลูกบ้านเท่านั้นเอง ไม่ได้เจตนาจะดึงชื่อออก ปัจจุบันนี้เจอภรรยารักสุดท้ายที่อายุห่างกันถึง ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแต่อย่างใด